ว่าเกม Free Fire จะปิดอ่ะน้องๆคิดว่าไง
ก็ไม่นะ
คิดว่าไม่ปิดใช่ปะ
ใช่
พี่เติมหมดเป็นแสนอ่ะพี่กลัวมันปิดมากเลย
ผมขอลาได้ไหม
ฮะโอเคครับน้องๆหลังจากที่พี่ไม่ได้เข้าเกมประมาณ2วันนะครับเข้ามาปุ๊บเจอคาตานะปั๊บโอ้โหแต่ก่อนนะครับคาตานะนี้ถ้าใครที่อยากได้ต้องกรอกโค้ดเท่านั้นนะฮะแต่วันนี้ทำไมมันมาอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยววันนี้พี่จะสุ่มให้น้องๆได้ดูว่ามันหมดกี่เพชรกันแน่นะครับเพชรทั้งหมดที่พี่มี 15,708 เพชรนะครับทุกคนก่อนที่จะไปสุ่มนะครับกดไลค์กันยังครับนั้นๆอย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคไปสุ่มกันเลยนะครับปั๊บครั้งที่1นะครับต้องออกอยู่แล้ว ง่ายเกิน ง่ายเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยครั้งที่1นี่มันล่อตาใครๆก็รู้เด็กป.1 ยังดูออก ครั้งที่2เลยละกัน นั่นไงไม่มาแล้วหนึ่ง ครั้งที่3ไป ออกอีกแล้ว มันง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเอาจริงหลับตาสุ่มก็ยังได้อะครับไอเนี้ย ปั๊บ นี่ไง อ๋อได้เคี้ยวอีกแล้วเนี่ยอุ๊ยสเต็กเลยพอดีผมไม่มีเคี้ยวเลยอยากได้พอดีคุ้ม กดไปเลยละกันครั้งที่4นะครับไม่มานะครับครั้งที่4ครั้งที่5นะครับ ไม่มาเหมือนเดิมครั้งที่6นะครับครั้งที่7นะครับครั้งที่8นะครับห้าเกลือครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ครั้งที่เท่าไหร่วะครั้งที่8มันก็เกินไปแล้วแม่ เพิ่งได้2อันเองนะเนี่ยเฮ้ย8ครั้งแล้วหรอ800เพชรแล้วนะครับมาครั้งที่9นะครับออกหรือเปล่าใช่ครับออกครับออกอาหารหมาให้กูด้วย กูไม่ใช่หมานะน้องฮะ GM เฮ้ย สุ่มเกลือจังเลยอ่ะเฮ้ย ครั้งที่11ไม่มาครับมาแต่สเก็ตบอร์ดอย่างเดียวฮะโอเคตอนนี้เราสามารถสุ่มได้14ครั้งนะครับลุยเลย นั่นไง เฮ้ย ตั้งแต่เล่นเกมมานี่ผมสลายในกระเป๋านะครับเพิ่งได้ตัวเนี้ยอันแรกเลยชิ้นแรกเลยสลายในกระเป๋าแล้วมันสามารถสุ่มได้เนี่ยชื่นใจเอาอีกครับดันดันดิ้วไปเลยละกันอุ๊ย เอาออกเคียวอีกแล้วเหรอสุดยอดไปเลยแต่กูได้แล้วอุ้ย ขี้ถี่เกินบ่ออกจากเถือ โอ้โหหนึ่งครั้งว่ะ อุ้ย ออกง่ายจังอะ หรือว่ามันล็อกให้ผมครับในกระเป๋านี่ก็แบบว่าไม่เคยออกสักทีนะครับวันนี้แหละออกเรียบร้อยแล้วล่ะครับ วิวสุดยอดไปเลย ผมก็ได้มาไปที่เรียบร้อยรับของก่อนละกัน ว้าวสุดที่ ผมละอย่างซอฟเลยสุดมันเทอยู่นะสาระมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้เราหมดไปที่ 1,100 เพชรแล้วนะครับทั้งที่ 1,200 เพชรนะครับไปหามาเถอะอีลากำแพง13 ครั้งครับ ไม่มาจะสี่เลย14 ครั้ง เฮ้ยจ่อยเบลจ่อยเบล15 ครั้ง โอเคครับก็สรุปกันไปนะครับเราหมดเพชรอยู่ที่ 1,500 นะครับ ใครที่ไปสุ่มได้เท่าไหร่นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับว่าทุกคนได้กันเท่าไหร่นะครับส่วนพี่ก็ถือว่าซิวๆนะครับไม่ขนาผิวพี่หรอกครับ นี่คาตานะ อันของคู่ใจผมอยากได้ตั้งนานแล้ว ของซอบๆทั้งนั้นเลยแต่เกมจะปิดน่ะทำไงครับทุกคนคิดยากว่ะเอาจริงแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะครับผมก็คิดไว้เฉยๆว่ากลัวเกมปิดที่เราเติมไปมันก็เสียดายนะครับทุกคนและในขณะนี้ก็อยู่ในเรื่องคดีความหรือว่าการฟ้องร้องกันอยู่นะครับระหว่าง PUBG แล้วก็ Free Fire นะครับแน่นอนว่า PUBG นี่ก็ไม่ได้แค่ฟ้อง Free Fire อย่างเดียวนะครับก็อย่างเช่นเกมอื่นๆนะครับ 2-3 เกมอย่างเช่น Fortnite นะครับก็ไม่ได้โดนปิดนะครับผมเชื่อว่า Free Fire นี่ Garena ไม่ยอมให้ปิดแน่นอนนะครับเพราะว่ารายได้มันสูงนะครับทุกคน Garena กระเป๋าหนาอยู่แล้วใช่ป่ะอย่าให้มันปิดนะครับไม่มีเกม crash นะนอกจาก GTA พบกับ 8 ทีการันตีโอ้โหมันก็การันตีอยู่แล้วครับเด็กป.1 ยังตอบได้อยู่แล้วแล้วเราก็ต้องเอาออก2อันใช่ป่ะแล้วทั้งหมดนี้ก็ยังเหลือ8อันมันก็การันตีอยู่แล้ว แต่ที่มันไม่การันตีก็คือมันชอบออกอันสุดท้ายอะครับต้องทำไงเนี่ยเฮ้ถามหน่อยดิผมว่ารอบนี้แน่นอนว่ามันจะออกภาพที่หาดูง่ายๆนะครับก็คืออันเนี้ยมันจะออกอันสุดท้ายเท่าที่ผมสุ่มมาแต่ละครั้งเนี่ยออกอันสุดท้ายเสื้อผมดิมา มึงไม่ต้องให้กูดีใจหรอกมึงไม่ออกอยู่แล้ว ลุยปั๊บไม่พูดพร่ำทำเพลง ไป โอ้ย นี่ไงนี่ไงได้กินแล้วได้กินแล้ว ได้กินแล้ว เอาจริง What? เกินคาดเฮ้ยเกินคาดเฮ้ย GM ดักฟังกูหรือเปล่า เฮ้ย GM ดักฟังกูแน่นอนแน่นอนมึงดักฟังกูแน่นอนกูทำคลิปอยู่มึงดักฟังกูแน่นอนแล้วมึงก็เปิดให้กูเนี่ยเฮ้ยครั้งแรกของผมเลยนะเนี่ยผมเคยได้9เพชรแล้วก็จากนั้นก็คือภาพหาดูได้ง่ายเลยนะครับแต่อันนี้เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยได้เชยอันนี้ไม่มีอะไรอ่ะไม่เอาไม่ชอบ เชดโด ไอดอลกูแก่ลงแล้วเนี่ยนี่นะครับคือชุดที่เราสุ่มมาได้นะครับเย็ดค่อนข้างจะเท่นะครับดูทางหลังก่อนแล้วกันนะครับนี่เอ้ยเท่นะเท่นะผมชอบนะเนี่ยเดี๋ยวมาดูชุดที่เราสุ่มได้เมื่อกี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยเช็ดเท่ไปอีกครับมีหนวดได้ด้วยอ่ะอย่างเท่ เอาเป็นว่าผมจะใส่ชุดตัวนี้ไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับคุณดูนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เล่นเกมไหมครับ
เล่นครับ
กดครับผมอยากเล่นเกมครับ
ได้ครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับ
ได้ครับผม
โอเค
เขาว่าเกม Free Fire จะปิดอ่ะน้องๆคิดว่าไง
ก็ไม่นะ
คิดว่าไม่ปิดใช่ปะ
ใช่
พี่เติมหมดเป็นแสนอ่ะพี่กลัวมันปิดมากเลย
ผมขอลาได้ไหม
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มี
อะไรจะขอรหัสพี่หรอ
ใช่ใช่ใช่
ทักมาเดี๋ยวพี่เอาให้รหัสใหม่นะ
ได้ครับเออ พี่รับเพื่อนผมคนดิ
ทำไมพี่ต้องรับอ่ะ
ผมขอลาหน่อย
ทำไมต้องเอารหัสกับพี่อ่ะ
อยากได้อะ
อยากได้หรอ
ไม่มีตังค์เลย
โอ้ยขนาดไม่มีตังค์เนี่ยชุดอย่างตึง
ใช่ใช่ มันนึงครับรอเพื่อนแป๊บนึง
เพื่อนนายตึงไหม
ครับ ฮะ
เพื่อนน้องตึงไหม
ก็ตึงใช้ได้อยู่ครับ
เช็ดแล้วใครเก่งกว่าน้องกับเพื่อนอ่ะ
ผมตึงกว่าครับ
เออต้องอย่างงี้ต่อยตึงปะเราอ่ะ
ตึงตึง
เอ
จริงอ่ะ
อซัดไปทีนี่เพื่อนปากแตกเลยใช่ปะ
ใช่
เออมันต้องอย่างนี้ลูกผู้ชายอ่ะมันต้องอย่างนี้
จริงอ่ะ มีเมียยังพี่
จะเอาอะไรกับเมียเนี่ยพี่เคยนะไปแต่งเมียน้องไปแต่งเมียค่าดอง150,000แต่ผัดแต่มาม่า
ไอ้นี่ก็ไม่เอา
เออ <laughs> อะไรค่าดองตั้ง150,000แต่ผัดมาม่าให้กินทุกวันอันนี้ก็ไม่เอาโอ้ มันอะไร
แตกงัวแรงมากจังพี่
<laughs> แล้วสมมติว่าถ้าเกม Free Fire มันปิดอ่ะน้องจะทำยังไง
ตบ GM
อ้าว GM ผิดอะไรอ่ะ
ตบ GM GM ก็บอกว่า PUBG ปิดแทนกู
แล้วจะไปเล่นเกมอะไรล่ะต่อไปถ้าสมมติว่าไม่มีเกม Free Fire อ่ะ
เล่นเกม ROV ตดแตกกูตีไข่พี่อ่ะเตะแทนป้อมได้เปล่าแทนป้อมอ่ะ
เอา มาดิน้อง โอ้ให้ตายเถอะอะไรวะเนี่ยกดดันจังวะโอเคนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆ